ครับวันนี้เราอยู่กับเทปแรกของ Grizzly Cast Gaming นะครับผม ครับวันนี้ก็เป็นเทปแรกก็ขอเปิดด้วยของง่ายๆหน่อยแล้วกัน เป็นที่เห็นคือ A.R.E.S Extinction Agenda ครับผมเป็นเกมแนวแบบแอคชั่นคล้ายๆกับ Rockman นะครับผมและที่สำคัญเกมนี้คน Thai ทำมาก ผมลองนิดหน่อยละเดี๋ยวผมวันนี้จะเริ่ม cast ตั้งแต่แรกเลย New Game ไปเลย ครับผมช่างแม่งผมมีหลายอันเริ่มจากง่ายๆก่อนเลย เราจะได้ ดูเกมง่ายๆแบบ ผ่านสบายๆหน่อย ถ้าเกิดตายบ่อยเดี๋ยวมันเสียเวลา ครับผมอันนี้ normal normal ไปแล้วกัน ครับผมเกมนี้ผมซื้อมาจาก Steam เป็น Complete Edition ลักษณะแบบเขาเรียกไงอะลดราคา รู้อยู่คน Thai ชอบของถูก นะ เริ่มมาเป็นฉากในอวกาศนะครับ Junk Sector ปี 2094 แม่ง 80 กว่าปีนู่นเลย พบ วัตถุไม่ทราบที่มากำลังพุ่งเข้าชนกลางโล่ การกระแทก อันนี้ดูเหมือนจะเป็นไอ้บาร์นี่คือจะเป็นต้นเหตุนะครับ ระบบไปทำงานแล้วก็ พรุนเลยกู สหพันธ์โลก 16 วันต่อมา แจ้งว่า ด้วยความแจ้งว่าด้วยความบอกว่ามัน มีไวรัสในรูปแบบของแก๊สเรืองแสงเข้าควบคุมพวกหุ่นยนต์ในยาน แล้วก็ หุ่นยนต์ก็ไล่ฆ่าคน คล้ายๆกับ Rockman นะครับ เรื่องประมาณนี้ แต่นี้จะมีระบบบางตัวจะมีความเป็น original หน่อยในการอย่าง สร้างของอะไรพวกนี้ ซึ่งพวกนี้ไปเราดูกันในเกมดีกว่า รอดู ภารกิจคือช่วยตัวประกันทั้งหมดออกมาจากสถานีอวกาศ ครับเดี๋ยวเกมนี้จะเล่นแค่ฉากแรกพอนะครับผมเล่นนานๆไปเดี๋ยวมันยาว เทปแรกเล่นยาวๆไปไม่ดี ยังไม่ได้ ว่าแบบว่าไม่ได้ว่างขนาด เล่นนั้นยาวๆ เผื่อมีงานต้องทำอยู่ บ่อขยะ 6 ชั่วโมงต่อมา มาครับพระเอก ของเรา ไอ้นี่ผู้ควบคุม ดาวเทียมสนับสนุนทางยุทธวิธี คราวนี้มีคู่หูเหมือนกับในด็อกแมนเลย นะเป็นบรรยากาศเก่าๆดีแต่บางคนอาจจะบอกว่าก๊อปมาเปล่าวะ เพราะว่า คนเกมช่วงหลังๆเนี่ย คือถ้ามาสักช่วงยุคพัฒนาเยอะเกมมันก็ต้อง มีเอาแนวเกมที่ชอบมาทำเป็นแบบให้มันเพิ่มถนัดมือแล้วก็พัฒนาเป็นแนวอื่นบ้าง ไม่ใช่ว่าอย่างเกมนี้ก็ไม่ใช่ว่าก๊อปทุกอย่างอ่ะ แต่เกมแนวทีมเกมแนวส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้แหละ อันนี้ระบบเป็น original อยู่นะ ระบบซ้ายขวาลง นะครับผมแล้วก็กระโดดยิง space กระโดด กลางอากาศได้ไปเลย ยิง ถ้าผมไม่ตกพื้นก็เป็นวัตถุดิบสำหรับในการสร้างไอเทมต่างๆเกิดแล้วกู โดนหนึ่งดอกจนได้ โอ้ มาจากไหนมาไงอ่ะ ไอโดนขังแบบนี้ผมไม่ค่อยได้เจอใน Rockman นะอันเนี้ย เกมนี้ถ้าผมนึกถึง Rockman X ในภาพ PS1 เลย แบบเล่นแล้วมันประมาณ3มิติมี option มากกว่าของ Rockman เวอร์ชัน Famicom เข้าโหมด แนะนำ เมนู Recycle Repair Kit สามารถค่า Repair Kit แล้วก็ระเบิดในนี้ได้ อันนี้ไอเทมที่มีอย่างเดียวแล้วก็วัตถุดิบที่มี อันนี้จะเป็นช่องไอเทมต่าง Repair Kit จะอยู่นี่ส่วนนี้เป็นอาวุธเสริม แล้วก็เมนูอัปเกรด วัตถุดิบไม่พอก็ปล่อยไปก่อน สิไม่มีอะไรตกลงแล้วก็ไป อะไร Control T โอเคเป็นต่ออ๋อเป็นต่อ เกิดไม่ไปวะ ไปแล้วโอ้โหมาเป็นฝูงเฟสเฟ่มากับบอยแบนด์ ไปแล้ว วินโดมาเป็นคู่ลืมไปว่ามีอะไรแถวนี้ เดี๋ยวจะได้ ยิงซะ Rotary Cipher Cannon ทำลายศัตรูในฉากให้หมด ตัวนี้เราฉากเลยรอดนะครับ มีทางแยกหลายทางเหมือนกันเกมนี้ ตามคอยหมดแล้วก็ออกไปเลยดีกว่า อันนี้เข้าไปได้เสียเลือดนะครับเสียเลือด รีบขึ้นไปดีกว่าเดี๋ยวมันเสียเวลา เอาไปฝูงเลยงานนี้ checkpoint แล้วครับ จะบอสเหรอ โอ้โหตัวนี้เอาเรื่อง เพิ่มเลือดอ่ะ กด E เพิ่มเลือดอ่ะโอ้ ได้อาวุธมาแล้วครับเป็น เที่ยอะไรเนี่ย grenade อ๋อมันเป็นระเบิดนะครับผมไว้สำหรับ โจมตีแนวต่างๆได้เข้ามาก็ตามนี้เลย บึ้มซะแล้วก็ไป ขอสร้างของกัน ของพอแล้ว ระเบิดขออีกสักลูก ร้อย อะไรเนี่ย กระตุกนิดหน่อยครับเปิดโปรแกรมค้างไว้เยอะ โอ้ เกิดไปแล้ว เกมนี้ขยันเก็บของหน่อยครับเพราะว่าจำเป็นมากๆถ้าไม่มีอะไรใช้สร้างเลือดใช้สร้าง hit point ได้ก็ตาย ครับผม โอ้ แดง ลืมบอกไปครับว่าเกมนี้จะไม่มีระบบเครดิตพลังชีวิตนะครับผมต้อง อันนี้คือ ฟื้นได้เรื่อยๆเล่นจะไปใช้โหมด checkpoint แทนแต่ว่า ตรงนี้น่าจะเป็นพวกที่ให้ปลดล็อกพวกข้อมูลมากกว่า skill ตอนนี้ยังไม่ถึงก็ลงไป มีอะไรใช้บ้างเนี่ย อันนี้เป็น Berserk Suit นะครับผมได้จากชุด Complete Edition แต่เราจะไม่ใช้ ถึง checkpoint แล้วครับผม เป็นอะไรที่เกลียดมากเพราะว่าเผลอไปได้มันยิงพรุนเลยนะครับเนี่ยไอ้พวกนั้นไงโดนยิงแล้ว มาแล้วมาแล้ว อ้าว มันชันใช้ระเบิดเพลิงไปซะละ เป็นแบบ normal ก็เงี้ยครับบอสตายง่ายหน่อย เอ้ยโอ้ยชิดเหรอ ฮะไม่มีข้อมูลที่อีก นะครับถึงขั้นสรุปภารกิจแล้วภารกิจแรก รู้สึกว่า ตัวเป้าหมายจะไม่อยู่ตรงนี้นะครับก็หาตัวประกันไม่เจอ อัปโหลด ข้อมูลการต่อสู้แล้วก็ไปต่อ ภารกิจต่อ โอเคหาชีวิตต่อไป เกมนี้ทำผมนึกถึงว่าจะกลายเป็นร็อกแมนอะไรวะเนี่ย เขียวๆนี่มาอะไรเนี่ย ตามหลังมาแบบนี้กดสยองเขาเนี่ยเขาบอก ทั้งหมดแดงสี ครับโดยสรุปเกมนี้มันก็เป็นลักษณะแบบเกมที่ เล่นสนุกเล่นเพลิน เป็นเกม Thai ด้วยในแอคชั่นเหมาะคือ ไม่ซับซ้อนนะไม่ซับซ้อน และง่ายด้วย และนี่คือเป็นลักษณะที่นี่คือตัวอย่างหนึ่งของเกม Thai ที่ดีเจ๋ง แต่ว่าแนวนี่อาจจะไปซ้ำของล็อกแมนบ้างแต่ ภาพรวมดีถ้าเกิดเขาสร้างความเป็น original ในส่วนของเนื้อเรื่องหรือระบบเนี่ย เยี่ยมแต่ว่าตอนนี้ คือต้องขึ้นอยู่กับผู้สนับสนุนด้วยว่าจะมีคนสนับสนุนเขาไหม ใครที่บอกว่าเกม Thai กากก็เอาเกมนี้ฟาดหน้าไปหน่อยแล้วกัน เกมนี้ก็ไม่ใช่ว่ากากาเนี่ยเจ๋ง ระบบง่ายๆแต่สนุก ครับผมอันนี้ ครับวันนี้ก็จบสำหรับการ cast เกม A.R.E.S Extinction Agenda นะครับผม แล้ว อันนี้แล้วสำหรับคลิปต่อไปผมอาจจะเล่นเกมเดิมด่านต่อไปหรือ อาจจะเขาเรียกอะไรหาเกมอื่นบ้างแล้วแต่ความขี้เกียจว่าอยากเล่นต่อหรืออยากไปเกมอื่นบ้าง นะ อันนี้ วันนี้ก็ต้องขอจบการ cast เกมแรกเท่านี้ก่อนนะครับผม ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับผมสำหรับเทปแรกของ Grizzly Cast Gaming นะครับผมครับสวัสดีครับ